บนยอดเขาอัศนีบาท นั่นคือการทดสอบ อัศนีบาทนะ ศิษย์พี่ศิษย์น้องกำลังจะฝ่าด่านคอขวดขั้นจิตกำเนิดได้แล้ว สำนักบุปผาสวรรค์ <coughs> นี่มันไม่ยุติธรรมเลยจริงๆ ที่จะต้องมาถูกฟ้าผ่าทันทีที่มาถึงที่นี่แบบนี้เนี่ย ไม่ยุติธรรมเลยอะ เมื่อไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้กำลังนอนอ่านหนังสือบนเตียงในช่วงกลางคืนอยู่เลยนะ วินาทีต่อมาฉันก็ถูกพามาที่นิยายเรื่องนี้ ราชาปีศาจ ราชาแห่งคิวซู ฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องการมาโผล่ในนิยายหรอกนะ แต่มาทำให้ฉันกลายเป็นอาจารย์ตัวประกอบที่ต้องตายไว้ซะงั้น เพราะเธอน่ะมีความคิดร้ายต่อศิษย์ที่เป็นตัวเอกเสี่ยวจิงเหยา สุดท้ายแล้วเธอก็ถูกเขาแก้แค้นอย่างโหดเหี้ยม และถูกเขาทรมานจนตาย พระเจ้า นี่มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลยอะ ถ้าฉันไม่สามารถทนต่ออัศนีนี้ได้ก็คงถูกฆ่าตายอยู่ที่นี่แน่ ทุกอย่างก็จะจบสิ้นไม่สามารถกลับไปโลกเดิมได้อีกแล้ว ต้องสู้สุดชีวิตเท่านั้นฉันถึงจะสามารถยับยั้งอัศนีและมีโอกาส รอดชีวิตได้และแก้ไขเรื่องทุกอย่างได้ เอ๊ะ นั่นคือแหล่งที่มาของพลังอัศนีและเสียงฟ้าร้องอย่างนั้นเหรอ นี่มันพลังโกงของพระเอกในอนาคตนี่ ฉันน่าจะดูดซึมมันไปซะ ฉันไม่เพียงแค่รอดพ้นจากอัศนีฟาดเท่านั้น แต่การฝึกฝนของฉันในอนาคตก็จะยังง่ายขึ้นอีกด้วย สายฟ้าอัศนีเพิ่มขึ้น เจียวหลงปรากฏแล้ว สำเร็จแล้ว เยี่ยมยอดไปเลย ศิษย์น้องเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมะ ทำไมเจ้าถึงได้ประมาทขนาดนี้กันล่ะ เจ้าสำนักบุปผาสวรรค์ชิงอี้ ผู้อาวุโสสำนักบุปผาสวรรค์ชิงเหอ ขอบคุณศิษย์พี่ข้าสบายดี ไม่ต้องห่วง ในเมื่อฉันรู้เรื่องราวทั้งหมดเส้นทางสู่ความเป็นอมตะ ก็จะเป็นเรื่องง่ายกิ๊บปะติ๋ว ศิษย์ก็แสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ที่ก้าวเข้าสู่หนทางแห่งความเป็นอมตะ อีกขั้นหนึ่งแล้วนะขอรับ เอ๊ะ เสี่ยวจิงเหยา ตัวเอกในนิยายลูกศิษย์ที่เจ้าของร่างเดิมรับมาดูแล เจ้าของร่างเดิมหลงใหลต่อร่างกายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา และทำให้เขาอยู่เคียงข้างเธอ เพียงเพื่อใช้เขาเป็นเตาหลอมมนุษย์เพื่อดูดพลังของเขามาให้กับตัวเอง เกิดเรื่องไม่คาดคิดก็ได้กลายเป็นราชาปีศาจหลังจากที่เจ้าของร่างเดิมได้ทอดทิ้งเขาไป สิ่งแรกที่เขาทำเมื่อกลับมาก็คือการแก้แค้นอาจารย์ของเขา <laughs> ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ ลูกศิษย์ของหลานเย่วสำนักบุปผาสวรรค์เสี่ยวจิงเหยา ท่านอาจารย์เรียกศิษย์มามีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าขอรับ <laughs> มันไม่จะเป็นข้าไม่อยากรบกวนเจ้า ก็จะกลายเป็นราชาปีศาจถ้าฉันโยนเข้าสู่ก้นบึ้งแห่งความว่างเปล่า และจากนั้นก็จะทรมานฉันเป็นเวลาหลายร้อยปี ด้วยความไร้ความปราณี ฉันไม่สามารถหนีหรือซ่อนตัวได้เลย ดังนั้นแล้ว ฉันจะไปกล้ารบกวนนายได้ยังไงเล่า อาจารย์ได้รับบาดเจ็บศิษย์จะช่วยพาอาจารย์กลับไปพักผ่อนนะขอรับ No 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 ไม่ต้องหรอกข้าสามารถกลับไปด้วยตัวเองได้ ท่านอาจารย์ไม่ชอบศิษย์หรือขอรับ เจ้าเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว เอ้ยฉันไม่กล้าจริงๆ เดี๋ยวสิ นี่มันไม่ถูกต้อง เขายังเคารพฉันอยู่นี่ เพราะว่าฉันเพิ่งรับเขามาดูแลได้ไม่นานนี้ และยังไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นเตาหลอมมนุษย์เพื่อดูดซับพลังงานสินะ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ มันยังไม่สายเกินไป เพียงแค่ฉันเริ่มมันตอนนี้ ดูแลศิษย์คนนี้เป็นอย่างดี แม้เขาจะกลายเป็นราชาปีศาจในอนาคต แต่เขาก็ยังเมตตาฉันอยู่บ้าง เพราะฉันเคยเป็นอาจารย์ของเขาเฮ้ยความคิดนี้ไม่เลวแฮะ ตอนนี้ข้ากำลังก้าวเข้าไปสู่ขั้นที่สูงสุด พลังปราณไม่มั่นคงทำให้ไม่สามารถดูแลเหยาเอ๋อได้ชั่วคราวแล้วล่ะ แต่ว่าเขาคือลูกศิษย์คนสำคัญของข้าดังนั้น <laughs> ได้โปรดช่วยฉันดูแลเขาสักพักนะ บ๊ายบาย ศิษย์พี่เราจะศิษย์น้องหญิงฝ่ามาทดสอบกับคราวเนี้ยนิสัยของเธอดูคึกคักมากกว่าเดิมนะ แปลกๆไปด้วยแฮะ จริงเหรอ เนื่องจากอาจารย์ของเจ้าฝากเจ้าไว้กับพวกเรา ถ้าเจ้าต้องการอะไรก็บอกพวกเราได้เลยนะ ขอรับ ท่านอาจารย์ <laughs> ลานเยี่ยวคราวนี้ก็จะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ห้องนอนของลี่ยาน เฮ้ยเหนื่อยชะมัดญาติเลย นี่เย่หลาน ใครจะไปคิดว่าเย่หลานนางฟ้าผู้สูงส่งจะมีสภาพแบบนี้ได้ ความเจ็บปวดจากการดึงวิญญาณ อาจารย์ก็สามารถทนได้ แต่เสียดายที่ดาบเล่มนี้ ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนอาจารย์ เจ้าฆ่าข้าเลยดีกว่า นี่อดีตอาจารย์จนข้าก็ลงในหุบเหวไร้ก้นบึ้ง ไร้ข้ามีชีวิตอยู่อย่างเดียวดายในนรก ข้าจะมีโอกาสฝึกฝนวิถีปีศาจรอดกลับมาได้ทั้งเป็น ข้ามีวันนี้ได้ก็ล้วนเป็นเพราะความเมตตาของอาจารย์ ข้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ให้อาจารย์อย่างสาสม ข้าจะทำให้อาจารย์เจ็บปวดทรมานจนอาจารย์ต้องเสียใจที่ทำแบบนี้ อาจารย์ มีอะไร ศิษย์ได้ยินเสียงจากภายในห้อง กลัวว่าอาจารย์จะบาดเจ็บ อาจารย์เป็นอะไรไหมครับ ข้าขอเข้าไปได้มะ โอ้ยหนียังไงก็หนีไม่พ้น ยังคิดไม่ออกแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย เข้ามาสิ ผมที่ไม่ได้จัดการ รอยถูกฟ้าผ่า ไม่เคยเห็นนางในสภาพแบบนี้มาก่อนเลย ทำไมถึงรีบร้อนมาหาข้าเช่นนี้ล่ะ อาจารย์ทำไมท่านถึงต้องฝากข้าไว้กับอาจารย์รองด้วยล่ะ ข้าก็กลัวถูกฆ่านะสิ ข้าบรรลุศีลครั้งนี้แล้ว ต้องการออกเดินทางท่องเที่ยวไม่มีกำหนดกลับ ไม่สามารถสอนเจ้าได้ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะไปฝึกฝนกับอาจารย์รองนะ อาจารย์รองของเจ้านะฝีมือสูงส่ง มีเขาคอยสอนเจ้าเส้นทางการฝึกฝนของเจ้านะย่อมสดใสแน่นอนเลย อะไรนะ อาจารย์ ท่านกำลังจะไล่ศิษย์ไปเหรอ ศิษย์ทำให้อาจารย์ผิดหวังหรือเปล่า บอกศิษย์ไม่ได้เลยนะศิษย์จะแก้ไขให้ดี รับรองว่าดีขึ้นแน่นอน อุ๊ย ตายแล้ว นี่มันอะไรกัน บอกแล้วไงว่าราชาปีศาจที่โหดเหี้ยม และกระหายเลือด แต่ทำไมถึงกลายเป็นแมวตัวน้อยที่น่าสงสารและขี้อ้อนไปซะละ ใครจะทนไหว ตอนนี้ฉันลืมจุดยืนที่น่าเคารพในใจของเขาไปแล้ว ดูเหมือนว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผลในขณะนี้ เขายังเป็นเด็กขาดความรักและน่าสงสารอยู่ งั้นข้าจะดูแลเขาเอง ฮิฮิ เหยาเอ๋อทำได้ดีมาตลอดฉันไม่ยอมไปฝึกฝนวิชาที่อื่น ก็อยู่ที่นี่ต่อไปเถอะ ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ ลูกแมวตัวน้อยที่น่ารักชวนให้เอ็นดูจริงๆอะ เหยาเอ๋อในฐานะอาจารย์ข้าจะมอบดาบวิญญาณนี้ให้เจ้า ให้ข้าเหรอ ทำไมเจ้าไม่ชอบเหรอ นี่คือดาบที่อาจารย์ของข้ามอบให้กับข้าในตอนนั้น ตอนนี้มันเป็นของเจ้าแล้วล่ะ ที่จริงอะข้าชอบดาบเล่มนี้มากนะ เพื่อเอาใจเจ้านะ ข้าต้องทุ่มเททั้งเลือดเนื้อและเงินนะ ขอบคุณอาจารย์ที่มอบดาบให้ ลูกศิษย์จะดูแลรักษามันเป็นอย่างดี จะไม่ทำให้ชื่อเสียงของดาบยาวหัวเสื่อมเสีย ข้ายังต้องบำเพ็ญเพียรต่ออีกสักระยะหนึ่งเพื่อพัฒนาฝีมือการบำเพ็ญเพียร เจ้าต้องตั้งใจฝึกฝนอย่าได้เกียจคร้านล่ะ ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้สำนักของเราได้ในการประชุมวีรบุรุษข้าวจิวในอีกครึ่งปีข้างหน้า ศิษย์จะไม่ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวังขอรับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ในชาติก่อนไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ หรือว่าเพราะข้าเกิดใหม่แล้วทุกอย่างเลยเปลี่ยนไป ท่านกล้าเอาดาบที่รักยิ่งกว่าชีวิตมาให้ข้า ท่านกล้าเอาดาบที่รักยิ่งกว่าชีวิตมาให้ข้า ถ้าไม่มีชาติก่อนแล้วก็ข้าเกือบจะถูกกลอุบายของเจ้าหลอกลวงจนหัวใจแตกสลาย ลูกศิษย์ที่รัก วิชาที่เจ้าฝึกฝนมาทั้งหมด มอบให้ข้าเถอะ อาจารย์ ทำไมท่านถึงโหดร้ายอย่างนี้ เจ้าเนี่ย ไม่มีค่าอีกต่อไป หญิงชั่วร้าย ถ้าไม่ใช่เพราะข้าฝึกฝนพลังไม่เพียงพอ ตอนนี้ฉันคงถลกหนังคว้านเนื้อ ทำให้เจ้าเจ็บปวดทรมานไปแล้ว ก่อนหน้านั้นเจ้าต้องแสดงบทบาทเป็นอาจารย์ผู้ห่วงใยศิษย์ ข้าก็จะแสดงให้เจ้าดู แสดงเป็นลูกศิษย์ที่เชื่อฟังอาจารย์ และกตัญญูต่ออาจารย์ เขตต้องห้ามของนิกายเทียนหัว หุบเขาไร้ก้นบึ้ง ปีนั้นอาจารย์อยู่ที่นี่ ผลักข้าลงสู่เหวลึก ไม่เคยคิดว่า ชีวิตข้าจะดีขึ้นด้วยการฝึกฝนวิถีปีศาจ พลังของข้าจึงเพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก จงออกมาต้อนรับข้า ราชาของพวกแกมาถึงแล้ว 5 เดือนต่อมา ฉันดูดซับพลังของแหล่งกำเนิดได้แล้ว แล้วก็การพัฒนาของฉัน พลังของฉันก็มากขึ้นเช่นกัน ฉันไม่รู้ว่าผ่านไป5 เดือนแล้วมันเร็วจริงๆ การได้พบกันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไม่รู้ว่าลูกศิษย์ของฉันกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ ถึงเวลาที่ต้องไปเจอลูกศิษย์แล้ว กายกายา เอ๊ะ เขากำลังทำอาหารเหรอ เอ้ย อาจารย์ ผมเห็นนะ แต่แกล้งไม่เห็นก็แค่นั้น เย่หลานจะกลับมาแล้วเหรอ เขาหายไป5 เดือนเต็มๆเลยนะ เอ๊ะ อาจารย์กลับมาแล้วเหรอครับ เขาน่ารักเหมือนลูกแมวน้อยเลยอะ อาจารย์ครับ ศิษย์ได้ทำอาหารไว้บ้างแล้ว เป็นของโปรดอาจารย์ทั้งนั้นเลย อาจารย์มาลองชิมดูก่อนไหมครับ นี่มัน ลาลา มันอร่อยจริงๆอ่ะ ฉันรู้สึกอยากกินอีกอะไม่สามารถหยุดมันได้ เออ เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า เหยาเหอ นายเตรียมตัวสำหรับการเข้าแข่งขันวีรบุรุษคิวซูหรือยัง ศิษย์ไม่กล้าเกียจคร้านหรอกครับ ตอนนี้ศิษย์เข้ามาถึงระดับกลางของน้ำอมฤตทองคำแล้ว อ้าวเหรอ ฉันจำได้ว่าเขาอยู่ในช่วงกลางของอมฤตทองคำหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นนี่นา ทำไมการฝึกฝนมันเร็วขนาดนี้ล่ะ ยื่นมือมาให้อาจารย์ดูหน่อยได้ไหม เหยาเอ๋อ รบกวนด้วยครับอาจารย์ ทำไมมือของนายเย็นจัง นายรู้สึกไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย หีตายเถอะ ฉันสัญญาว่าจะดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆที่น่าสงสาร แน่นอนว่าต้องทำทุกอย่างอย่างละเอียด และดูแลเขาทุกอย่าง นี่คือเสื้อคลุมที่ทำจากขนสุนัขจิ้งจอก ระดับ6เลยล่ะ ไม่เพียงแต่หวานโยมและอบอุ่นเท่านั้น มันยังเป็นอาวุธป้องกันที่หายากอีกด้วย ข้าให้เจ้า ใส่มันเอาไว้นะ ขอบคุณครับอาจารย์ เหยาเอ๋อสิ่งนี้ทำจากเหล็กสีดำสำหรับปรมาจารย์ มีความแข็งแกร่งและทนทานต่อการสึกหรอ ใช้มันเป็นพิเศษเพื่อปิดผนึกพลังทางจิตวิญญาณของเจ้า ฉันมอบมันให้กับเจ้า เจ้าต้องมีแผนร้ายแน่ๆ วิธีการของอาจารย์ยิ่งเลวทรามยิ่งกว่าเมื่อก่อนซะอีก มันเป็นความห่วงใยจอมปลอม ที่ทำให้ข้ายอมแพ้ ได้เชื่อใจและติดตามอาจารย์ หลังจากนั้น อาจารย์ก็จะผลักข้าลงสู่เหวลึก แห่งความว่างเปล่าอีกครั้ง มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆก็แค่ใช้แรงแล้วก็บิดมัน แค่นี้ก็จบแล้ว ใช้ได้ เอ๊ะมันน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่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  มีจดหมายมาครับ ผู้นำได้รับคำสั่ง และทุกคนจะออกเดินทางไปที่เมืองซางหยุนพรุ่งนี้เวลา 10 โมง เพื่อเข้าร่วมประชุมวีรบุรุษคิวซู